แล้วก็การปฏิบัติตนที่จะ
ให้ผมมาทำบ้านที่บ้าน จากนั้นท่านก็เดินมาส่ง ผ่านต้นดอกลีลาวดีต้น ท่านหยิบดอกลีลาวดีมาดอก เจ้า นะไปด้วยจิตนะแล้วจึงพาไปนรก เนี่ยหนังสือนี้กล่าวว่าจะแจกสำนักสงฆ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ SSO Special ครับ วันนี้สำนักงานประกันสังคมชื่อก็บอกแล้วนะครับ ภารกิจในการดูแลรับผิดชอบต่อสังคมนะครับและเราเองก็ไม่ได้ละเลยนะครับ ที่จะเติมเต็มในภารกิจการสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมครับ ในวันนี้สำนักงานประกันสังคมโดยศูนย์สารนิเทศครับสำนักงานเลขานุการกรมและก็กองการเจ้าหน้าที่ ซึ่งมีรวมพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานกันอยู่เนี่ย200 กว่าชีวิตครับ
หลายๆคนอิจฉาผมว่าอย่างนี้ผมน่าจะมีความสุขแต่ไม่ไปยึดติดก็นายหัวโขนไม่สมมติเนี่ยเป็นผอ.เป็นตอนเสร็จมันอยู่ในห้องทำงานเดียวๆทุกขังวัฏสังขารา อะไรกันเจอปู่ย่าตายายกลายเป็นหลานเจอหลานผมเป็นปู่เป็นตาแล้วถามจริงๆตกลงผมเป็นอะไรแน่
เรียนกับพี่และน้องทุกคนว่าสำนักงานเลขานุการกรมเนี่ย มีหน้าที่ดูแลความทุกข์สุขของน้องๆพี่ๆที่อยู่ในสำนักงานฝากที่สำคัญก็คือการทำงานอยากให้รักกันประสานกัน ทำงานเป็นลักษณะเชิงประสานงานนะครับรักสามัคคีกันอย่าทะเลาะกัน มีอะไรมาคุยกัน คนเราอยู่ในองค์กรนี้ไม่นานแล้วก็เรามีวันนี้ได้เนี่ยเพราะมีสำนักงานประกันสังคม
จุดมุ่งหมายสำคัญก็คือ จิตอาสานั่นแน่นอนเป็นการ สร้างคุณธรรมและจริยธรรมของเรานะครับทำอย่างไรจึงจะไม่ฝืนคุณธรรมไม่ฝืนจริยธรรมแล้วก็ปฏิบัติตนอย่างมีธรรมาภิบาลอยู่ในระเบียบวินัยง่ายๆที่สุดครับ ศีลธรรมครับ กฎศีลธรรมคือบทสรุปที่ดีที่สุดที่จะ เป็นแนวทางให้เรา ไม่เพลี่ยงพล้ำไม่ออกนอกลู่นอกทางนั่นคือสิ่งที่ น่าจะเหมาะสมที่สุด
วันนี้ ผู้ประกันตนที่เป็นผู้ประกันตนอยู่แล้วก็ยินดีเต็มใจจะออกไปเป็นผู้ที่เสียเงินเองในมาตรา 39 ล้านกว่าคน เรามีตัวเลขดีๆเยอะแยะเรามีข้อมูลดีๆเยอะแยะนะครับวันนี้ศูนย์สารนิเทศลำพังทำไม่ได้หมดต้องขอพึ่งพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในสำนักงานประกันสังคมต้องช่วยกันสื่อสารองค์กรครับต้องช่วยกันสื่อสารภาพลักษณ์ที่ดีสื่อสารภาพลักษณ์ที่เป็นบวกขององค์กร วันนี้เราได้เดินทางมาที่บ้านลื่นสุขแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะมอบทุนการศึกษาให้แก่ผู้พิการซ้ำซ้อนผู้พิการทางสายตานะครับคือผู้พิการตาบอดนะครับวันนี้เป็นภารกิจที่สำคัญภารกิจหนึ่งซึ่งพวกเรานะครับชาวประกันสังคมทั้ง3หน่วยงานนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกันในวันนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นกิจกรรมในการขึ้นไปมอบทุนการศึกษาทุนอาหารกลางวันนะครับ
นักเรียนของเรานะครับ กล้องหลายตัวมากเลยนะลูกนะ
สำหรับผู้ที่พิการทางสายตาซ้ำซ้อนนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมที่โดยดีวันนี้ท่านจะเห็นว่าโดยรอบเนี่ยคนในสำนักงานเจ้าหน้าที่ประกันสังคมเองก็มาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับทุกคนมีความสุขครับทั้งผู้มอบและผู้รับครับเป็นกิจกรรมที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ก็เป็น
ครับหน่วยงานหนึ่งในสำนักงานประกันสังคมครับที่ดูแล พนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งหมดในสำนักงานกองการเจ้าหน้าที่ครับท่านผู้อำนวยการคันชิตจารุพันธ์ครับวันนี้ได้นำทีมงานน้องๆในกองการเจ้าหน้าที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยสวัสดีผอ.ครับ ผอ.รู้สึกยังไงครับวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรม
ก็รู้สึก เป็นปิตินะครับเป็นปิติอย่างยิ่งเพราะว่า กองการเจ้าหน้าที่เนี่ย หน้าที่หลักคือดูแลบุคลากรของสำนักงานประกันสังคม
บุคลากรภายในสำนักงานนะครับ
วัน บุคลากรภายในวันนี้เราก้าวล้ำออกจากหน่วยงานมาดูแลสังคมในภาคสังคมซึ่งเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาล
ครับ ครับ
นะครับสอดคล้องกันอย่างยิ่งสำหรับการปลุกจิตสำนึก ที่จะ เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ราชการ
ครับ
เป็นราชการที่มีคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
การที่เรามาดูแลนะครับ คนพิการซ้ำซ้อนณ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาอาชีพบ้านลื่นสุข เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ เราคิดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการออกสู่สังคมเรามาดูแลภาคสังคมด
ค้รับ
วยโครงการสุขอาสาแล้วก็มาดูแลบ้านลื่นสุข เด็กเหล่านี้เป็นเด็กที่น่าสงสารอาจจะ ไม่เคยอยู่ในสายตาในการได้รับความคุ้มครองแต่อย่างไรก็ตามแม้กฎหมายประกันสังคมจะคุ้มครองนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตน แต่ในส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็เจียดเวลาวันหยุดราชการ
ครับ
มาช่วยดูแลสังคมด้วยส่วนหนึ่งผมคิดว่าเป็นโครงการที่
ครับ ครับ
น่าจะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการออกสู่ภาคประชาสังคมในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในภาคสังคมส่วนรวมด้วยครับ
ครับ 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 ครับแล้วทีมงานท่านผอ.ที่มาวันนี้น้องๆที่อยู่ในกองเนี่ยดูแล้วจากสังเกตแล้วมีความสุขมีความ ยังไงครับ
โอ้ทุกคนเป็นปิติเหมือนกันด้วยความเต็มใจนะครับคนที่มาโครงการวันนี้มาด้วยความสมัครใจครับไม่ได้บังคับมา
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนเต็มใจครับครับ
เยี่ยมครับโอเคครับขอบคุณครับ ครับช่วงนี้ก็จะพามาพบกับ บุคคลคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กเลยนะครับสวัสดีน้องสาธิต
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับวันนี้ประกันสังคมมาทราบไหมครับหน่วยงานประกันสังคมมา
อ๋อทราบจากที่ทางศูนย์บอกครับผม
รู้สึกยังไงครับวันนี้ประกันสังคมพาเจ้าหน้าที่มาเยอะแยะเลยสนุกไหมครับ
อ๋อรู้สึกว่าสนุกครับสนุกสนานดีครับคนตาบอดก็ได้รับโอกาสอันนี้ด้วยครับผม ครับ
แล้ว
ครับ
สาธิตทราบว่าคุณตาบอดเนี่ยคุณเคยถ่ายภาพ
ครับผม
ทำเป็นอัลบั้มถวายใครไปบ้าง
ถวาย สมเด็จ องค์โสมสวลีครับ
อ๋อครับ
แล้วก็สมเด็จพระเทพครับผม
โอ้สมเด็จพระเทพด้วยนะครับสมสมรีพระวรชายาธิดามาศด้วยนะครับทำเป็นอัลบั้มให้เลยเหรอ
ครับผม ใช่ครับผม ครับผม อ๋อครับผม
แล้ววันนี้เป็นไงถ่ายภาพสนุกไหมได้ถ่ายภาพใครบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อวันนี้รู้สึกว่าด้วยความไม่สะดวกเพราะว่าอาจจะมีบางท่านที่ทานอาหารอยู่ผมขออนุญาตถ่ายรวมฮะถ้าหากว่าจะยังไงก็ครับ
ได้เดี๋ยวจัดที่ให้ถ่ายรวมเลย
ครับผมได้ครับ
ดีใจนะวันนี้ประกันสังคมมานะครับมองไม่เห็นแต่รู้ไหมว่าคนมาเยอะแยะเนี่ย
ครับผมครับ อ๋อก็คือ มีทั้งครูท่านบอกแล้วก็ฟังจากเสียงด้วยครับผม
มีใครมาพูดคุยด้วยบ้างหรือเปล่า
ยังไม่ค่อยมีครับเพราะว่าผมยังนั่งอยู่เมื่อกี้ก็นั่งรอ
ไม่ค่อยมี นั่งอยู่
กิจกรรมร้องเพลงผมก็ยังไม่ได้ร้องเพลงด้วยครับผม
ครับ ครับครับครับโอเค
เพราะว่าต้องทำกิจกรรมนี้อยู่
ขอบคุณสาธิตนะครับนี่ก็เป็นบุคคลคนหนึ่งซึ่งอยู่ในบ้านรื่นรมอย่างนี้แห่งนี้มาตั้งแต่เกิดนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่พวกเราได้มาเยี่ยมเยียนกันนะครับมีเพื่อนมานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคมนะครับวันนี้ท่านเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้แทนท่านเลขาธิการแล้วกันนะครับได้มานำทีม3กองเลยมาร่วมงานในวันนี้ครับอยากทราบความรู้สึกจากท่านครับ
ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่งนโยบายของส่วนกลางประสงค์ที่จะให้กองสำนักศูนย์นะครับซึ่งอยู่ในส่วนกลางได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในส่วนภูมิภาค ได้เห็นสภาพมาบำเพ็ญประโยชน์นะครับแล้วก็มาดูทุกสุขของพี่น้องประชาชนแม้แต่ไม่เป็นผู้ประกันตน
ครับ
ถือว่างานประกันสังคม เป็นงานที่ต้องดูแลสังคมดูแลประชาชน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับท่าน
ครับผม
ขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านอุตส่าห์สละเวลามาทราบว่าเดี๋ยวจะมีภารกิจอื่นอีกด้วยนะครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงครับท่านผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคมครับ
ครับ ครับครับ ครับผมครับ ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ วันนี้ก็มีความรู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรม นะครับกับน้องเลขานุการกรมกองการเจ้าหน้าที่ และก็ศูนย์สารนิเทศนะครับและการมาวันนี้นี่รู้แล้วแต่ละคนก็สดชื่น อันนี้หัวข้อเราก็พูดไม่เยอะหรอกผมคิดว่า15นาที20นาทีเดี๋ยวก็ต้องให้น้องเขากลับขึ้นรถบัสแต่ในเมื่อเรามาทำกิจกรรมมันควรจะมีวิชาการสักนิดหนึ่งไม่มาก นะถ้าเราไม่รู้อะไรเลยก็ไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องเขากำหนดว่าเรื่องจริยธรรมคุณธรรมจริยธรรมคืออะไรจริยธรรมก็คือ จริยาบวกธรรม เราเป็นนามธรรมไงเราพูดคุณธรรมอย่างเงี้ยมันจับต้องยาก ดังนั้นการทำงานของพวกเราเนี่ยนะต้อง รักษาชื่อเสียงของประกันสังคมให้มากที่สุด ก็คือต้องมีคุณงามความดีต้องมีความโปร่งใส ต้องมีความรักสามัคคีนะครับมันจึงจะมีจริยธรรมได้มีคุณธรรมได้นะครับ มารยาทก็ถือว่าเป็นจริยธรรมคุณธรรม การทะเลาะเบาะแว้งก็แสดงคนนั้นไม่มีจริยธรรมคุณธรรม ถ้าคุณจะมีจริยธรรมต้องไม่ทำถ้าคุณมีคุณธรรมคุณเป็นพี่ต้องมีความเมตตาน้องมีอะไรก็คุยกัน นะครับเจรจากันนะไม่ใช่ตบตีนะฮะอย่างนี้ผิดทั้งจริยธรรมคุณธรรมและจะผิดอะไรด้วยครับ วินัยด้วยแล้วจะตามมาด้วยกฎหมายด้วยมันจะตามเลยจริยธรรมคุณธรรมดังนั้นเราเป็นข้าราชการเป็นพนักงานประกันสังคมต้องระวังตัวตั้งแต่อยู่ที่บ้าน ออกจากบ้านเรารู้แล้วเรามาทำงาน นะแม้แต่การมาสงมาสายมันอยู่ในกฎวินัยมันแยกกันไม่ออก ประกันสังคมเราอยู่ได้ด้วยอะไรคุณว่าด้วยความรักเป็นหนึ่งด้วยจิตธรรมด้วยความสามัคคี คนประกันสังคมเนี่ยผมบอกได้เลยเป็นคนเก่งที่สุดแต่สรุปง่ายๆกันแล้วกันนะครับการอยู่ในชีวิตราชการนะครับการที่เราเป็นข้าราชการหรือพนักงานสิ่งหนึ่งของราชการต้องมีจริยธรรมและก็คุณธรรม
ความรับผิดชอบต่อสังคมนั้นมีอยู่หลากหลายมิติครับ มิติหนึ่งที่เป็นมิติสำคัญเลยเป็นมิติที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์และความเป็นเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นความปองดองความสมานฉันท์ความกลมเกลียวความสามัคคีนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ในการทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับ และนี่คือ SSO Special ครับ